เครื่องดนตรีที่เล่นเมื่อครู่นี้ ไพเราะนัก
แต่อัวไม่รู้ว่า อัวจะมีโอกาสได้เล่นหนึ่งหรือเปล่า ถ้าอัวไม่ได้ไขหนอนไหมกลับพระนครคราวนี้ ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรกับอัว และกับตระกูลอัวบ้าง ตระกูลอัว ทำกิจการทอผ้า สืบทอดกันมาหลายรุ่น ก่อนที่อัวจะเดินทางมาที่นี่ คนที่บ้านอัวไปรับปากกับเสด็จในกรม ว่าจะทอผ้าจากไหมชั้นดีถวาย แต่หนอนไหม ที่ใช้ทอผ้าผืนนี้ โดนฝนตายหมดแล้ว
แล้ว ท่านจะทำอย่างไรต่อไป
อัวก็คงต้องกลับไปรับโทษ พร้อมกับทุกคนในตระกูลอัว
เช่นนั้น เท่าแก่อย่าได้กลับไป ข้าจะไปขอร้องท่านผู้เฒ่า ให้ท่านกับพี่คำปันอยู่ที่นี่
อย่านะเสีย อัวจะทิ้งให้คนตระกูลอัวรับโทษไม่ได้ หรือรับพินนี้ไป แทนคำขอบคุณจากอัว และเมื่อยามใด ที่ลือเห็นพินนี้ ได้โปรดระลึกถึงเพื่อนเก่าคนนี้ด้วย
ข้าจะจดจำไว้ ว่าครั้งหนึ่ง ข้าเคยได้รู้จักคนที่ดี และกล้าหาญเช่นท่าน
ผู้หญิงเราก็อย่างนี้แหละนะ เก่งแค่ไหน ก็ต้องพ่ายแพ้กับความรัก
คืนนี้อย่าให้พลาด ถ้าพวกเจ้าจัดการไอ้คนเมืองได้สำเร็จ ข้าจะแบ่งเงินของมันให้กับพวกเจ้าทุกคน ตามหามันให้เจอ คงหนีไปจากที่นี่ได้ไม่ไกลไป
ข้าเองคงส่งเท่าแก่ได้เพียงเท่านี้ พ้นแนวเขตป่านี้ไปเท่าแก่ช้างกับพี่คำพันก็จะรอด นี่เป็นไข่นอนไหมที่ข้าขโมยมา เท่าแก่รีบเอากลับไปช่วยคนในตระกูลเถิด
หนอนไหมนี่มีความสำคัญคนที่นี่มาก ถ้ามีคนรู้หรือขโมยมาหรือถูกลงโทษนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เท่าแก่รีบไปเถอะ
อัวสัญญานะ ว่าอัวจะรีบกลับมาหาลือ หลังจากจัดการปัญหาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
ไม่ อย่าได้กลับมาที่นี่อีก ลืมที่นี่ ลืมเสีย อย่าได้เสี่ยงอันตรายอีก
เท่าแก่รอง บ่าวว่าพวกเรารีบไปกันเถอะ
ไป ไป
นางเสีย นางทรยศ
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนำตัวสักน้อยเผื่อใครจะไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับจะได้ไม่พลาด
คนทุกคน ต่างต้องการทุกสิ่งที่ดี
ละครดี ซิทคอมสนุกรายการโดนใจ
อยากจะได้อยากจะมีครอบครองทุกอย่าง